เขาแอบน้อยใจคุณอยู่ เขาคือใครขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ เด็กถือดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม ห้าเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน แปดไม้พลังงานของคนธาตุไฟ สามดาบพลังงานของคนธาตุลม เจ็ดเหรียญพลังงานของคนธาตุดินนะคะ มีพลังงานของคนธาตุลม คนธาตุดิน คนธาตุไฟ พลังงานของคุณเป็นคนที่นิ่งๆเงียบๆไม่พูดมาก รู้สึกอะไรก็เก็บไว้ซ่อนไว้นะคะ พลังงานที่ขึ้นมาเหมือนมีปัญหาอุปสรรค รอคอยเฝ้าคอยเจ็บปวดเสียใจมีน้ำตาผิดหวัง แอบน้อยใจอยู่เหมือนกันนะคะ ในพลังงานที่ขึ้นมา ทั้งน้อยใจทั้งรอคอยทั้งเฝ้าคอยแล้วก็หากว่ามีคนที่อยู่ในใจคุณก็ยังคงอยากรู้ว่าตอนนี้เขาเป็นยังไง เขาสนใจคุณบ้างไหม เขารู้สึกไหมว่าคุณผิดหวังคุณเสียใจคุณน้อยใจแล้วก็คุณรอคอยเขาอยู่นั่นเองนะคะ เรามาดูพลังงานของคนที่แอบน้อยใจคุณกันบ้างว่าเขาจะเป็นใครนะคะ ขอพลังงานของเขาหน่อยคนที่แอบน้อยใจคุณอยู่ Justice พลังงานของคนราศีตุล สามไม้พลังงานของคนธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู Judgment พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก สามถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ สามเหรียญพลังงานของคนธาตุดิน มังกรพฤษภกัน มีพลังงานของคนธาตุลม คนธาตุไฟ คนธาตุน้ำ คนธาตุดินมาครบทั้งสี่ธาตุเลยนะคะ พลังงานของคนคนนี้เป็นคนชัดๆ เคลียร์ๆมากๆ ทำอะไรก็คือเต็มที่ แสดงออกอย่างชัดเจนนะคะ ไม่มีหมกเม็ด ไม่มีซ่อนเร้น อารมณ์ดีก็คือยิ้มแย้มแจ่มใส ถ้าเครียดขึ้นมาก็คือแสดงออกชัดมากๆ รู้เลยว่าคนคนนี้รู้สึกยังไงนะคะ เป็นคนที่ ไม่ค่อยปกปิดอาการหรือว่าปกปิดอาการไม่เก่ง แต่ของคุณจะนิ่งๆเงียบๆ แต่เก็บซ่อนทุกสิ่งทุกอย่าง จะดีใจจะเสียใจ จะมีความสุขจะมีความทุกข์ หน้าตาของคุณจะไม่ค่อยเปลี่ยนสักเท่าไหร่ แต่หน้าตาของเขาจะชัดเจนมากๆ ถึงความรู้สึกที่มีในหัวใจของเขา บางครั้งก็อาจจะพูดชัดพูดเคลียร์ จนรู้สึกเหมือนขวานผ่าซาก แล้วก็ทำร้ายความรู้สึกของคุณในบางครั้ง พลังงานของเขามีการรอคอยมีการเฝ้าคอยนะคะ หากว่าเป็นความน้อยใจก็อาจจะเป็นน้อยใจที่คุณ ไม่เข้าใจเขาไม่รู้ว่าเขารู้สึกยังไงก็ได้ พลังงานของตัวเขาอาจจะไม่ได้ละเอียดอ่อนมาก แต่ก็มีความรู้สึกเหมือนว่าเขาแสดงออกถึงความรู้สึกหรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างชัดเจนมากๆแล้ว คุณยังคงไม่มั่นใจไม่แน่ใจในตัวเขา หรือว่ายังคงมีคำถามในตัวเขา หรือว่ายังไม่มั่นใจในตัวเขานั่นเองนะคะ เรามาดูกันว่าเขาน้อยใจคุณในเรื่องอะไรนะคะ เขาคนนี้น้อยใจคุณในเรื่องอะไร ความไม่เข้าใจนะคะ คิดเห็นไม่ตรงกัน มองต่างมุมนะคะ ความเจ็บปวดความเสียใจ อาจจะเป็นพลังงานของความเจ็บปวดที่คุณเป็นอยู่ก็ได้นะคะ สิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณรู้สึก อาจจะไม่ตรงจากที่เขารู้สึกหรือว่าสิ่งที่เขาสื่อออกไปก็ได้นะคะ การรอคอยการเฝ้าคอยความห่างเหินนะคะ ความไม่สนิทใจรู้สึกถึง ไม่สนิทใจกัน ไม่ค่อยเชื่อใจกัน ไม่ค่อยมั่นใจในกันและกัน สี่ไม้ความรักที่มั่นคงนะคะ หัวใจที่หนักแน่นที่มั่นคงของเขา ความรักความผูกพันนะคะ ความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณนั่นเอง พลังงานค่อนข้างชัดเจนนะคะว่า คนคนนี้เขาแอบน้อยใจคุณที่คุณไม่มั่นใจไม่เชื่อใจในตัวเขา พลังงานที่ขึ้นมานะคะ คุณรู้สึกเจ็บปวดเสียใจรอคอยเฝ้าคอย ความรู้สึกเหมือนสถานการณ์ที่เป็นอยู่ในตอนนี้คุณไม่ค่อยมีความสุขสักเท่าไหร่นะคะ คุณแอบมองแอบตามเขา คุณระแวงคุณสงสัยเขาในบางเรื่องราว อาจจะคิดว่าเขามีคนอื่น เขาเข้าสังคม เขารู้จักคนเยอะ เขามีกิ๊กไหมนั่นเองนะคะ เพราะพลังงานของสามเหรียญกับสามถ้วยที่ขึ้นมา อาจจะเป็นช่วงนี้รู้จักคนเยอะ เข้าสังคมมีงานปาร์ตี้บ่อยนะคะ ออกนอกบ้านบ่อยก็ได้ หรือว่าอาจจะมีใครที่ติดต่อเขาโทรหาเขาที่เหมือนจะถี่เกินปกติหรือเปล่านั่นเองนะคะ พลังงานของตัวเขาเขาคิดว่าเขาชัดเจน เขาแสดงออกกับคุณชัดเจนมากๆแล้ว แต่ว่าคุณรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเขา รู้สึกเหมือนมีเซนส์บางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกไม่มั่นใจไม่สบายใจเลย กลัวว่าเขาจะมีใครคนอื่น กลัวว่าจะมีกิ๊ก มีมือที่สาม ไม่ซื่อสัตย์ไม่มั่นคงไม่จริงใจกับเขานั่นเอง สิ่งที่เขารู้สึกน้อยใจคุณก็คือความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขา ความไม่มั่นใจ ความไม่เชื่อใจที่คุณมีให้ต่อเขานั่นเอง ก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาในตอนนี้ เหมือนจะไม่ค่อยเข้าใจกันสักเท่าไหร่นะคะ พูดกันไม่ค่อยรู้เรื่อง พูดไม่ค่อยตรงกัน ไม่มีความมั่นใจ ไม่มีความเชื่อใจในกันและกันนั่นเอง แล้วสิ่งที่คุณคิดก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดเสียใจ หรือว่าอาจจะเป็นคำพูดของเขาที่พูดออกมา แล้วทิ่มแทงความรู้สึกของคุณก็ได้นะคะ คุณก็น้อยใจเขา เขาก็น้อยใจคุณ คุณน้อยใจเขาเพราะคุณรู้สึกไม่มั่นใจไม่เชื่อใจในตัวเขา ส่วนตัวเขาน้อยใจคุณเพราะเขาคิดว่าเขาชัดเจน เขาซื่อสัตย์เขามั่นคงกับคุณมากๆ แต่ว่าคุณไม่เชื่อใจเขานั่นเองนะคะ ความรักความผูกพันการมีกันและกันนะคะ เขายังคงชัดเจนแล้วก็ซื่อสัตย์กับคุณเสมอ แอบหวังว่าวันเวลาที่ผ่านไปในแต่ละวันจะช่วยพิสูจน์ความรัก ความหนักแน่นความมั่นคง ความซื่อสัตย์จริงใจที่เขามีให้ต่อคุณให้คุณได้เห็นให้คุณได้รับรู้นั่นเองนะคะ